สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วไลรักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆมาชมความแตกต่างของการเลี้ยงบอนสีสองชนิดนี้นะคะ ชนิดหนึ่งคือ ตะละแม่กุสุมาค่ะ เป็นบอนสีไทยนะคะ ส่วนอีกหนึ่ง สตรอเบอรี่สตาร์เป็นบอนจีนค่ะเพื่อนๆ สองชนิดนี้ เลี้ยงพร้อมกันนะคะ อายุก็ เกือบจะสองเดือนแล้วค่ะ จะพูดถึงบอนไทยที่ตะละแม่กุสุมาก่อนนะคะ เนี่ย บอนไทยนี้เราสั่งออนไลน์ค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาตอนนั้นมีสองใบเล็กๆนะคะ มีสองใบเล็กๆ นี่คือบอนใบเก่าเขาเลยค่ะ สองใบนี่ ส่วน สตรอเบอรี่สตาร์ เราซื้อ มาตามมาจากร้านร้านค้าต้นไม้นะคะ ร้านต้นไม้ ร้านหนึ่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเขามีประมาณ ห้าถึงหก ใบค่ะ แต่เพื่อนๆคะ ที่เห็นสามใบนี่ไม่ใช่ใบเดิมค่ะนะคะ คือใบที่เกิดใหม่ หลังจากที่เราได้ดูแลประคับประหงมเขามา ปรับปรุงดินเปลี่ยนแปลง เพิ่มแร่ธาตุให้เขา เขาถึงได้มีใบใหม่ให้เราค่ะ ส่วนใบเก่าเขานั้นแหละนั้นได้ตายไปหมดแล้วค่ะ ร่วง ร่วงหล่นไปหมดแล้ว นะคะ นี่คือใบใหม่นะคะเพื่อนๆ ในเวลาเดียวกันตะละแม่กุสุมา ใบเก่าก็ยังอยู่ยังสวยอยู่ แต่เพียงแต่แค่สีเขาซีดลง แต่ว่าใบใหม่ที่เกิดขึ้นมา สีสดใสเข้าไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ใบสุดท้ายเลยนะคะ สีสดมากเลย สวยงาม และก็กำลังแทงหลอดอีกหนึ่งหลอดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลอดใหม่ก็กำลังแทงขึ้นมาอีกแล้ว สตรอเบอรี่สตาร์ หลอดใหม่มาไหม ยังไม่เห็นนะคะ แต่สามใบนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ใบเริ่มหนา แข็งแรง กิ่งก้าน ก้านแข็งแรงแล้วค่ะ เริ่มจะสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆ ใช้เวลานานมาก ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษ ก็คือบอนจีนค่ะเพื่อนๆ ส่วนบอนไทย เลี้ยงสบายสบาย ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากนัก ก็สวย ตามสภาพดินฟ้าอากาศค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จึงเป็นข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ถ้าเพื่อนๆคิดจะปลูก บอนสักตัว อยากปลูกบอนชนิดไหนกันคะ ระหว่างบอน ต่างประเทศกับบอนไทยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะให้เราแนะนำสู้บอนไทยไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เกิดง่ายปลูกง่ายโตไวสมบูรณ์และแข็งแรง เพราะว่า เขาคุ้นชินกับสภาพดินฟ้าอากาศของเราเองค่ะ แต่ว่าบอนนำเข้านี่กว่าเขาจะปรับตัวปรับสภาพได้ เขาต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ นี่ก็ร่วมสองเดือนถึงให้เราได้เห็นสามใบเล็กๆนี่ จึงอยากฝากเพื่อนๆนะคะว่า บอนไหนก็สู้บอนไทยเราไม่ได้หรอกค่ะ ความสมบูรณ์ ความแข็งแรง การเลี้ยงง่ายโตไว และก็สวยงาม มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ นำความ แตกต่างของการเลี้ยงบอนสีสองชนิด เปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหน อยากเลี้ยงแบบไหน ถึงจะ มีความสุขและไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเขาจะโตหรือว่าเขาจะตายค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ